ากให้เธอไปคุย เธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอ เธอไปเจอกับเขาก่อน เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน ก็พอเธอเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อน ก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อน รักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอน แต่หากเธอเธอเหงาเมื่อตอนจะเข้านอน ค่อยโทรมา
ผมเขียน message หาทุกๆคนให้ช่วยผมที ความเหงาครอบงำจนผมหน้ามืดตามัวแบบนี้ แค่ความคิดถึงที่มันไม่ถึงมันติดตรงนี้ และจะบอกเธอไปมันก็ติดที่เขาเขาไม่ถึงสักทีละ ทำไงอะทำไงอะ I don't know what to do เพราะตอนที่เห็นคุณอยู่กับเขามันปวดยังไงไม่รู้ I miss you baby คิดถึงเธอตลอดเวลา even when จะตื่นมาหรือหลับตา
อยากให้เธอไปคุย เธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอ เธอไปเจอกับเขาก่อน เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน